สวัสดีครับ หลายคนเนี่ยอาจไม่รู้ว่าเราสามารถใช้ไมโครโฟนของตัว AirPods Pro เนี่ยเป็นไมโครโฟนรับเสียงเข้าตอนถ่ายวิดีโอแบบนี้ได้ ตอนนี้ผมไม่ได้อยู่ใกล้กล้อง iPhone เลยนะ ผมอยู่ไกลมาก ลองฟังเสียงดูครับว่าเป็นอย่างไร
ส่วนนี้ก็คือเสียงสดๆของผมเอง โดยที่ไม่ได้ใช้ไมโครโฟนของตัว AirPods Pro ในการบันทึกวิดีโอ ลองเปรียบเทียบกันดูนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง
ผมแนะนำนะครับว่าใครที่มีหูฟังอย่าง AirPods Pro ไม่ว่าจะเป็น AirPods Pro สอง AirPods Pro สาม รวมถึง AirPods สี่ ถ้าเราเชื่อมต่อกับตัว iPhone แล้วเนี่ยตอนถ่ายวิดีโอแนะนำให้เปิดการตั้งค่าให้เป็นการรับเสียงจากไมโครโฟนของตัว AirPods จะช่วยให้การถ่ายงานของเราดีขึ้นมากๆเลยนะครับสำหรับวิธีการนะครับให้เราปัด Control Center ลงมา จากนั้นก็แตะที่ตรงนี้นะ แล้วเลือก Audio Input นะครับให้เป็นตัวนี้ครับ AirPods Pro นี่จิ้มตรงนี้ ถ้าเราตั้งค่าแบบนี้เสียงไมโครโฟนที่เราบันทึกเข้าไปก็จะมาจากตัว AirPods Pro แต่ถ้าใครไม่เจอเมนูเมื่อกี้นะครับก็เข้าไปที่การตั้งค่า เสียงและการสั่น เชื่อมต่อหูฟังให้เรียบร้อยนะครับ แตะที่คำว่าสัญญาณเข้า แล้วก็เลือกเป็น อ่า AirPods Pro ของที่รัฐจะเลือกเป็นอัตโนมัติก็ได้ แต่ถ้าอยากให้ชัวร์ให้เลือกตัวนี้นะครับ อย่าลืมนะครับว่าฟีเจอร์ตัวนี้รองรับใน iOS 26 ขึ้นไป อย่าลืมอัปเดตซอฟต์แวร์ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดกันด้วยนะครับ